สำหรับร้านแรกค่ะ ร้านนี้นี่เปิดใหม่ล่าสุดเลยที่สาขาตลาดรวมทรัพย์อโศกค่ะ กับร้านนี้เลยค่ะ โรตีชาชักชาวเรือค่ะ
โรตีชาชักชาวเรือ หอมเข้มอร่อยถูกใจคุณ รสชาติเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่หนึ่งเป็นเจ้าของร้านโรตีชาชักชาวเรือ สาขาตลาดรวมทรัพย์อโศกนี่เองค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าร้านนี้นี่คือเป็นสาขาใหม่ที่เปิดล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นชาชักชาวเรือคะ
อันนี้โดยคอนเซ็ปต์คร่าวๆค่ะ จากที่คุยกับเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยเขาบอกว่าคนก่อตั้งเนี่ยเป็นทหารเรือ เขาต้องการเหมือนกับว่าช่วยเหลือข้าราชการที่เป็นทหารเรือเนี่ยให้มีอาชีพมีรายได้เสริมขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยมาเป็นที่มาของโรตีชาวชักชาวเรือ
ชาชักชาวเรือใช่ค่ะ
ร้านเขาชื่อว่าโรตีชาชัก ต้องอร่อยทั้งโรตีแล้วก็ชาชักเลย
ค่ะแน่นอน
เรามาเริ่มกันที่โรตีค่ะ โรตีเรามีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
ตัวโรตีอะค่ะ ใช้ส่วนผสมที่มีคุณภาพตั้งแต่เรื่องแป้งเลยค่ะ การนวดแป้งการผสมแป้ง แป้งก็เป็นแป้งพิเศษจากทางแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญคือต้องสะอาด
ค่ะ เรามั่นใจในเรื่องของสุขอนามัยอย่างแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องไข่เนี่ยเนื่องจากว่าโรตีร้านเราเนี่ยกล้วยไข่เนี่ยจะออกเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกไข่ที่สดสะอาดมีคุณภาพที่สำคัญคือว่าเขามาส่งที่ร้านได้ด้วย คือหนึ่งอ่ะไม่ต้องเสียเวลาไปเหมือนว่าไปหาซื้อเองตามข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งทางร้านเนี่ยก็เลยเลือกใช้ไข่ไก่สดตรา ซี พี
ใช่ค่ะ
นี่แน่นอนเลยว่าไข่ไก่สดตรา ซี พี นะคะเขาสดสะอาดปลอดภัย ที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นไข่ไก่ที่ได้จากแม่ไก่สายพันธุ์พิเศษด้วยทำให้ไข่เนี่ยมีคุณภาพมากกว่าไข่ที่ได้จากแม่ไก่ทั่วไปค่ะ ก็เลยจะสดและก็อร่อยแบบนี้นี่นำมาทำเมนูอะไรก็อร่อยเรามาเริ่มกันที่เมนูนี้เลยดีกว่าค่ะ น่ากินมาก
โรตีไข่ชีสข้าวโพดค่ะ แต่คือมันก็จะเป็นชีสหนืดๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าฟินมากๆด้วยความยืดของชีส ความสดของไข่ ความหวานของข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเข้ากันสุดๆเลย อยากให้ลองชิมอันนี้ค่ะ
น่ากินมาก ถัดมาเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นโรตีกล้วยไข่ค่ะ
ค่ะ
กล้วยไข่ก็เหมือนกันก็คือว่าเลือกใช้ไข่ที่มีความสดวันต่อวันอยู่แล้ว แล้วก็กล้วยเนี่ยก็คือเลือกกล้วยที่สุกกำลังดี มันจะไม่เละแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป
โอเคแล้วถัดมาเลยค่ะ นี่เป็นหน้าที่แพรชอบที่สุดเลยนะ แบบคลาสสิกมากๆ
อ่าฮะ อันนี้จะเป็นโรตีกรอบนอกนุ่มในค่ะ กรอบนอกนุ่มในคือจะเป็นแป้งโรตีสองก้อน ทอดข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
ด้านนอกก็จะกรอบๆนะคะ แล้วด้านในเนี่ยเขาจะมีความนุ่มนะ แล้วชุ่มไปด้วยนมข้นหวาน โอ้ยมันแบบมันฟินมาก บอกเลย โอเค แล้วถัดมาค่ะ อันนี้เป็นเหมือนแบบหน้าหวานหรือเปล่าคะ
อันเนี้ยโรตีไข่ฝอยทอง แล้วก็โรยด้วยลูกลูกเกดกินแล้วมันแบบว่าหวานชื่นใจอะค่ะ ซึ่งฝอยทองเนี่ยก็เลือกที่ไม่หวานบาดคอจนเกินไปนะคะ
แต่ว่าลูกเกดเนี่ยก็จะมาแบบมาช่วยตัดเปรี้ยวนิดนึงด้วยนี่ไม่ให้เลี่ยน
ใช่ใช่ใช่มีความเปรี้ยวไม่ให้มันเลี่ยนใช่ค่ะ
แล้วก็ถัดมาเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นโรตีนูเทลล่าอัลมอนด์ค่ะ อันนี้บอกคนที่ชอบช็อกโกแลต
ว้าว ค่ะ
ขอเยอะขอน้อยแจ้งได้หมดเลย บางคนก็บอกขอหวานๆนะคะอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ ก็เทให้เต็มที่
นิวเทลล่าคือแบบเต็มเต็มแผ่น แทบจะไม่เห็นแป้งเลยอะค่ะ
อันนี้จะเป็นโรตีต้นตำรับค่ะ ต้นตำรับคือจะเป็นโรตีแป้งแป้งอย่างเดียว แป้งบางกรอบ
ค่ะ
เป็น feel นี้ดีกว่า แล้วก็ราดด้วยนมข้นเนี่ยค่ะ
อืม
ใครที่แบบว่าไม่อยากกินไส้อยากกินแต่แป้งกรอบๆก็เป็นตัวนี้
มาถึงเครื่องดื่มกันบ้างค่ะ แน่นอนว่าขอเริ่มที่ชาชักค่ะ นี่แก้วนี้เลย ความพิเศษเราคืออะไรคะ
ตัวส่วนผสมเนี่ยเรานำเข้าจากต่างประเทศ คือตัวชาเนี่ยจะมาจากสามประเทศใหญ่ๆก็คือมาเล อินโด ศรีลังกา เพราะฉะนั้นยังมั่นใจได้ว่าตัวชาเนี่ยจะหอมมาก แล้วก็ไม่ไม่มีการใส่สีไม่มีการแต่งกลิ่น สีกับกลิ่นที่ได้เนี่ยจะเป็นสีจากชาจริงๆ
ทำไมเวลาชักเช้าต้องชักสูงๆคะ
อันนี้เป็นการเรียกว่าผสมส่วนผสมในชาเนี่ยค่ะให้มันเข้ากันในการชัก คือชักกลับไปชักกลับมาเนี่ยเพื่อเป็นการ mix ส่วนผสม แล้วเป็นการคลายความร้อนของตัวชากับน้ำร้อนด้วยเพื่อที่จะพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าในการใส่น้ำแข็งเสิร์ฟอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ มันก็จะได้ความกลมกล่อมแบบว่าละมุน
มันเป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆใช่ เรียกว่าเป็นการผสมที่ไม่ต้องคนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช้วิธีนี้แทน
อ๋อ ใช้วิธีนี้แทนแล้วนอกจากชาชักค่ะ
อ่า
ก็ยังมีเป็นเครื่องดื่มอื่นๆด้วย
อันนี้จะเป็นนมสดคาราเมลไข่มุกค่ะ เริ่มต้นจากวัตถุดิบค่ะในการเลือกคือนมสดก็ต้องเป็นนมที่สดมีคุณภาพและชงและกลิ่นต้องหอม ตัวไข่มุกเองก็ต้องเป็นไข่มุกที่มีคุณภาพเหมือนกัน แล้วก็ต้มไข่มุกใหม่ทุกวัน
อ่าแล้วก็อย่างนมสดเนี่ยทางร้านนะคะเขาก็เลือกใช้นมสดตรา ซี พี เมจิด้วย นี่หอมหวานมันนี่ทำได้ทั้งเมนูนมสดเนาะแล้วก็เมนูอื่นๆด้วยที่ใส่นม
ใช่นมชมพูอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะใช้นมเมจิ เพราะว่าเรารู้สึกว่า ดื่มแล้วมันมันหอม
โรตีข้าวโพดชีสค่ะ คือหอมข้าวโพดกับชีสมากๆเลยค่ะ แล้วไม่น่าเชื่อว่าเขาเข้ากันมากๆเลยอ่ะนี่ลองชิมนี้บ้างดีกว่าเป็นโรตีไข่กับกล้วยค่ะ
แพรมีทริคสำหรับคนที่ชอบกินโรตีแต่ละแบบมาบอกค่ะสำหรับคนที่ชอบกินโรตีใส่ผลไม้หรือว่าแยมผลไม้นะคะเขาบอกว่าเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกค่ะ คนที่ชอบกินโรตีใส่ไข่ค่ะเขาบอกว่าเป็นคนขี้เล่นโกรธง่ายแต่ว่าหายเร็วค่ะ คนที่ชอบกินโรตีที่ใส่นมข้นและน้ำตาลนะคะเขาบอกว่าเป็นคนที่เรียบง่ายค่ะรักใครรักจริง
แล้วก็ตัวชามีความเข้มข้นมากๆเลย มีความแบบหอมมันค่ะ แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปด้วย
ร้านโรตี ชาชักชาวเรือนะคะตอนนี้อยู่ที่ตลาดรวมทรัพย์ อโศกค่ะ เข้ามาตลาดรวมทรัพย์นะคะ ก็คือจะอยู่ทางฝั่งประตูทางเข้าใหญ่ขวามือร้านหัวมุมเลยค่ะ หรือถ้าเกิดมาทางเข้าทางถนนใหญ่นะคะ คือตรงมาเรื่อยๆค่ะร้านอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ ตอนนี้สั่งได้ทาง Delivery นะคะ คือจะมี ไลน์ แมน Grab แล้วก็ Robinhood ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทางร้านมี Facebook ของร้านด้วยนะคะ คือเป็นชื่อโรตี ชาชักชาวเรือ สาขาตลาดทรัพย์ อโศกได้เลย สามารถ search หาได้เลยค่ะ เผื่อเข้ามาดูเมนูต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ